One, two, three, four.
พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้
ดูได้ดูดีดูแล้วมีประโยชน์ EP 4 EP สุดท้ายแล้วอย่าเพิ่งเสียดายนะครับเพราะท่านย้อนดู EP 1 ได้ตลอดเวลานะถ้าอยากได้ข้อคิดสติใจนะอยากได้อะไรดีๆจากพี่วีณาก็มีให้ดูที่เพจสมุทรปราการโมเดลตลอดนะครับทาง YouTube ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้นะก็เราได้ข้อมูลอะไรไปเยอะแล้วผมบอกพี่วีณาว่าใน EP 4 สุดท้ายของเราเนี่ยอยากให้พี่วีณาได้ เรียกว่าให้กลเม็ดเคล็ดลับนะหรือเทคนิควิธีการในการจะใช้ชีวิตในช่วงเวลาโควิดนี้ให้มีความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการใช้ธรรมะนำทางหรือเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ก็แล้วแต่ นะมีเรื่องไหนบ้างครับที่พี่วีณาคิดว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ย ทำมาหากินก็ลำบากยากเข็ญอยู่แล้วเราควรจะต้องทำใจยังไงหรือพึ่งพิงอะไร ที่พี่วีณาคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับ เป็นอสมนี่ก็เจอคนเยอะ
พึ่งพิง คือพึ่งพิงถ้าพูดพึ่งพิงเนี่ยคนเรามันต้องพึ่งพิงธรรมะของ พระพุทธองค์นะ เราไม่อย่าไปคาดหวังอะไรมากต้อง อยู่กับปัจจุบันน่ะ
อยู่กับปัจจุบัน
ปัจจุบันหมายถึงว่าเรา อ่ะอย่างเรื่องรายได้เราไม่ต้องคิดว่าคาดหวังเราจะต้องได้เยอะจะต้องแบบ นู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยคือเราอยู่แบบพอเพียง อยู่แบบพอเพียงเนี่ยดีที่สุด
ครับ
คือพอเพียงว่าการกินการอยู่ จิตเราไม่โลภ เวลามันมีโควิดมาเนี่ยมันรายได้มันน้อยเราก็ต้อง
ถูก
ปรับ อาหารการกินเรา เราเคยกินไอ้ที่มันนู่นนี่เราก็คือซอฟต์ลงมาให้ จะพูดยังไงมันอย่างพี่วีณาเนี่ย
ครับ
อ่ะ เนื้อสัตว์ เรามีอายุแล้วเนี่ย เราลดลงหน่อยนึง กินผักกินอะไรที่มันทดแทนโปรตีนอะไรเงี้ย ให้มันย่อยดีในร่างกายเราแล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอาจจะเป็นรุ่นนี้ก็ต้องเดินอะไรเนี่ยเช้าๆมาแล้วก็ ออกกำลังกาย พอวันตี เช้าๆเนี่ยอากาศจะดีหน่อยฝุ่นฝนไม่เยอะใช่ไหม
ครับ
หายใจ ระบบหายใจเราทุกคนก็รู้น่ะอย่างพี่วินบางทีก็หลงลืม
อ๋อใช่
หลงลืมหมายถึงว่า
เราหมดแต่
อธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะแต่ทำเนี่ยเข้าใจ
ครับ
เรา อาจจะ ฟังธรรมะหล่อหลอมจิตใจเราให้ใจเราสบายปล่อยวางได้มากขึ้นในเรื่องใดๆที่เราไม่สมความปรารถนาเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
ทำใจอ่ะ พูดง่ายๆ
เนี่ย ผมถามแทรกก่อนเลยนะเวลาที่พี่วีณามีเรื่องทุกข์กังวลใจและปัญหาจริงๆเนี่ย ให้ข้อคิดอะไรครับถึงหลุดพ้นจาก ความทุกข์นั้นความร้อนรุ่ม ร้อนรนจิตใจวิตกกังวลเครียด ตื่นตระหนก มีวิธีการอย่างไรครับเนี่ยนี่คุยกันเรื่องธรรมะเลยนะเนี่ยในฐานะที่เข้าวัดบ่อย
เราหายใจ
ทำพระดู
ลึกๆหายใจลึกๆแล้วก็
ลึก
เหมือนว่าหายใจเข้าหายใจออกดูลมหายใจของเรา ดู คือยังไงอ่ะเราก็ดูลมหายใจของเราตามจิตเราอ่ะมันนำกายใช่ไหมเราก็พยายามแบบ
ๆอืม
คือดูลมหายใจเข้าออก ไหว้พระสวดมนต์เนี่ยเราไหว้พระสวดมนต์แล้วเราก็ นั่งสมาธิสักพักหนึ่งเราก็ดูลมหายใจเข้าออกเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ทำไปเรื่อยแต่ไม่ต้องเน้นว่าต้องทำได้ต้องเห็นคือไปเรื่อย
อืม อืม
ๆบางทีมันก็ทำลำบากนะพูดถึง
ลำบากมากเลยพี่วีณา ลำบากจริงๆเวลามีความทุกข์มีความกังวลเนี่ย บางคนบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้บริษัทจะปิดแล้ว โอ้โห รายได้ประจำที่เคยได้สมมติเดือนละ20,000อ่ะสมมตินะสมมติมันจะหายวับไปกับตาเลย แล้วไอ้เดือนนึงเนี่ยจะไปหางานใหม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ทุกข์กังวลไปหมดเลยในช่วงโควิด
แหมพี่วีณาก็ยาก สำหรับอันนี้นะเพราะพี่วีณามันไม่ได้ใช้ชีวิต
ครับ
ในลักษณะนั้นไง
เป็นมนุษย์เงินเดือน
คือพี่วีณาไม่ได้อยู่แบบใช้เกินไปไง
อืม
คือเราต้องอยู่กับมันให้ได้ต้องเข้าใจอ่ะมันแต่ละคนไม่เหมือนกันมันพูดยากนะสำหรับพี่วีณาไม่เคยเจออย่างนั้นไงไม่ได้ว่า
อืม ครับ อืม
อย่างเราเคยมีตังค์แค่เนี้ยตังค์เราน้อยลงอะ
ครับ อืม
อะไรที่เราไม่จำเป็นเราก็อย่าไปใช้ตรงนั้นไงเอาที่จำเป็น
อ่า
เรากินอยู่ที่จำเราเคยกินน้ำขวดเราก็มากินน้ำเปล่าบ้างค่อยๆพูดถึงนะ
อ่า
พี่วีนาไม่มีตู้เย็นในบ้านพี่วีณา
อืม โอ้ดีเยี่ยมเลยอ่ะ แปลก
จริง
ทั้งที่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนคนก็อยากจะแช่อะไรไว้ในตู้เย็นเย็นๆนะเนาะ
พี่วีณา กินน้ำไม่แช่ตู้เย็น
โอ้
นานๆจะกินน้ำแข็ง
โอ้ดีดีอืม
เนี่ยมันก็ประหยัด มันก็ประหยัดเรื่องค่าไฟค่าอะไรเนี่ย
เออเออเออดีต่อสุขภาพด้วยจริงๆแล้วนะไม่กินน้ำเย็นเนี่ยก็บอกนะอืม
แล้ว อาหารเนี่ยเราก็อยู่คนเดียวไงเราก็มีตู้เย็นอยู่ไอ้แถวแถวโลตัสเซเว่นอะไรแหละพวกเนี้ย
อืมอืม
พูดถึง
ครับ
คือเราอะไรประหยัดได้เราประหยัดนะในภาวะอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือต้องทำใจให้ได้ไงมันพูดตรงทำใจมันพูดยากแต่ละคนเดี๋ยวก็บอกพี่วีนาบอกให้ทำงั้นมันทำไม่ได้มันก็ไม่ใช่ไงมันไม่ตรงตอบคือเราพูดอาจจะไม่ตรงทุกอย่าง
บริบทเขานะวิถีคนที่เขาเจอเนี่ยมันต่างแตกต่างกัน
อืม
นะแต่โดยหลักการง่ายๆแนวทางก็คือหนึ่งให้ตั้งสติก่อนตามที่พี่วีณาว่าไว้เนี่ย
ใช่
โดยเพ่งไปที่ลมหายใจตัวเองหายใจเข้าหายใจออกมันก็จะคลามดาวเย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแล้วก็เป็นวิธีการหนึ่งนะ
ใจ เบาๆอ่ะ
เบาๆให้มันเบาลงแล้วเคยโกรธ
เออ
เออ เคยโกรธเคยโมโหไหม
อ๋อมี
เอออันเนี้ยเป็นอารมณ์ที่ร้ายแรงที่สุดเพราะว่าอารมณ์โกรธของคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เกิดเหตุกันเนี่ยจะบอกอารมณ์ชั่ววูบเกิดโกรธขึ้นมา
หนึ่งถึง
เมื่อ
โอ้โหอารมณ์ชั่ววูบมันฆ่าคนได้นะอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันฆ่าคนได้นะ
อืม เออพี่ นั่นน่ะสิพี่วีนานั่นน่ะเวลาคนโกรธได้เปลี่ยนเลยเบอร์มันจะช่วยยังไงดีอันเนี้ยพี่วีนามีเทคนิคไหม
เอ้ย โอ้ ถ้าโกรธมากๆอ่ะ การระบายอย่าไประบายกับคน
อ่า
อย่าไประบายกับอะไรคือเราโมโหคนนั้นอ่ะ
อ่าหนึ่ง อืม
โมโหหรือ แต่แบบพี่วีนาเดี๋ยวนี้ไม่เคยโกรธมันเคยรุ่นเด็กๆมันมีคนห้าม
อ่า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 ใช่
มันมีปัญหามันอยู่คนเดียวไม่ได้ความโกรธน่ะเพราะมันจะมีคนช่วย
เออ
พูดช่วยให้เบาช่วยห้ามอันเนี้ยมันความโกรธเนี่ยมัน เหมือนว่าเรามีปัญหากับใครเนี่ย มันอยู่คนเดียวไม่ได้นะมันต้องมีคนอยู่ข้างๆหมายถึงเพื่อนหรืออะไรคอยเฮ้ยอะไรเงี้ย
อืม เออเออ
คือช่วย ถามว่าทำใจตัวเองก็นับไง
อ่า
นับ1 ถึง 10 100ก็นับไปสิ
อืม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 
เพราะเราต้องจะไปทำอะไรเราต้องนึกถึงเรายังมีอะไรที่ต้องเป็นภาระเราอยู่หรือเปล่าเราจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้อะไรเงี้ย ความโกรธอย่าไปทำร้ายใครเราต้องดูว่าเฮ้ยเรายังมีคนดูแลอยู่ถ้าเกิดเราทำไปเราต้องคิดตรงนี้ก่อน
อืม ครับ
อย่า
อืมอืม
บางคนเขาทำไม่ได้ไงก็ถึงได้มีค่ากันไง
นั่นไงนั่นไงอืมอืมอืม
ก็พูดยาก มันอยู่ที่วัยด้วยนะเรื่องความโกรธเนี่ยจะถามนะคำถามอย่างเงี้ยบางทีมันตอบยากคุณโด
ครับ อ่า
อยู่ที่วัยด้วยวัยโกรธคนนั้นน่ะเขาอายุระดับไหน
ถ้าเป็น
ความเครียดแค้นขนาด
อ๋อมีความเครียดแค้นเข้ามาด้วยเรื่องที่เขาโกรธนั้นมันอาจจะแบบอภัยกันไม่ได้แล้ว
วันนี้พี่หมูพี่วีนาก็ตอบยากอันเนี้ยพูดตรงๆเลยนะ เราตอบตามความเป็นจริงมันยาก
ประสบการณ์ตัวเองก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโกรธอืม
บางคนก็ ไม่ให้โกรธมันก็บ่นด่าไป
อ่า
ก็
ตามภาษาเออได้ระบายบ้างอะเนาะ ผ่องถ่ายความโกรธ
แล้วแค่ นั่นน่ะนิดๆหน่อยๆแต่จะไม่ค่อยโกรธเป็นคนอารมณ์ดี
อืม เออเห็นว่าทำ
เพื่อนอยู่ใกล้ๆผม
ส่วนใหญ่จะทำให้เพื่อนฮาหัวเราะ
จริง
นะ
หัวเราะ
เออ อำกันแซวกันอะไรเงี้ยนะสนุกสนาน
เป็นคน ติดตลกหน่อยตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ดีนะแต่พี่วีนานี่เหมือนดุนะจริงๆแล้วเหมือนคนดุนะแต่
เชื้อ เหมือนแต่ไม่ดุหรอกใจดี
ดีนะ
ใจดีไม่ดุไม่ดุ
อืม ดีดีมาก
คนตลกตลก
ตลก
ชอบร้องอยู่คนเดียวก็ร้องเพลงสิ วิทยุมีไมค์มีก็ร้องเพลงสิ
ชอบชอบร้อง
ใช่ไหมช่วย
ชอบ ชอบศิลปินคนไหนมากที่สุดที่ร้องเพลงเขาบ่อยอ่ะ
พี่วีณาไม่คือไม่ถ้าคือการชอบอ่ะ แล้วไปชอบอ่ะไปร้องเพลงของเขาอะร้องไม่ได้หรอก
อืม
แต่ต้องร้องเพลงที่เราร้องพอได้ เราชอบแต่เราร้อง
แล้วเพลงอะไรที่ร้องพอได้ที่ร้องประจำอ่ะ ทุกงานอ่ะ ที่ไปงานเขาเชิญขึ้นเวทีทีไรเพลงนี้มาแล้วเดี๋ยวพี่วีนาเขาต้องร้องเพลงนี้แน่นอน
อ๋อ อ๋อเพลงหากินน่ะเหรอ
ใช่
เขาเรียกเพลงหากิน
จะเรียก อ่า
ไอ้นี่เพลง อะไรนะ ของ
ฝนธนสุนทรปุ๊บ
ที่ เปิดปากเป็นเห็นลิ้นไก่อ่ะ จำชื่อเพลงไม่ได้ละเปิดปากเป็นเห็นลิ้นไก่
เอาร้องให้ฟังร้องเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งจะนับ
ต้องการอะไร
one two three four
เปิดปากเป็นเห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่าทำเป็นมายิงมุกเก่า
อืม
ลืมเนื้อแล้วนะแต่ร้องบ่อยต้องดีมีคาราโอเกะดูแก่แล้วลืมเนื้อ ได้แค่นี้ คือต้องมีเนื้อ
อืม
เขามีเนื้อละเนื้อให้ดูไงเขามี
คุณเนื้ออยู่พอร้อง
เอ๊ะชื่อเพลงอะไรยังลืม
อะไรปรับเป็นเพลงผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ปีนี้ เพลงของผู้ชายเพราะพี่วีนาเป็นคนเสียงใหญ่
เออ
ร้องเพลงของผู้หญิงไม่ได้
เออ เหมือนเหมือนวงอะไรสักวงเป็นวงวัยรุ่นด้วยวงวัยรุ่นอันเนี้ย
เพลงไม่ถึง ป้างกรอินหรือไงเนี่ยลืมแล้ว
อ่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละผมเคยได้ยินเพลงนี้อยู่
คิดอะไรอยู่คิดอะไรเลยเพลงคิดอะไรอยู่
เพลงคลิดอะไร
คือว่า เพราะว่าที่ร้องเนี่ยไม่ใช่ว่าชอบหรือไม่ชอบหรอกมันร้องได้ร้องง่าย
อืม เออ เข้าใจมันก็เพลิดเพลิน
แล้วก็ร้อง เพลงสากลรุ่นเก่าๆนู่นดึกดำบรรพ์น่ะ
เพลงอะไรที่ร้องอยู่เป็นประจำเพลงสากล
อ๋อเพลง มีเพลงอะไรนะ
อืม
ซานฟรานซิสโกซานฟรานซิสโก
อ่า โอ้เพลงดีมาก
เพลงอะไรวันละคิด
อะไรที่เพลงเร็ว
เพลง I don't like to sleep alone
เออเอา Daylight to Sleep Alone เอา
เพลงรุ่น
Daylight to Sleep Alone ดีกว่าเพราะว่ามันเข้ากับบรรยากาศของพี่วีนาเหลือเกิน ออกแรงกล้าติ้งติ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 ง
ทำนอง เดี๋ยวเดี๋ยวแหมมันต้องมีคาราโอเกะนะคุณโดง
มันเหลือเกิน
มันคือแหมมันร้องมันต้อง
I don't like
คือสมอง
Just leave alone
I don't like
อืม
to sleep alone Stay with me Don't me go เอาแค่นี้นะเพราะว่ามันต้องมีเนื้อดู
Talk with me
คือ จริงๆต้องมีเนื้อดูไม่เนื้อดูร้องไม่ได้เพราะว่าวัยมันก็
เออ วันหลัง
คือเลขหกแล้วว่ามันก็หลงหลงลืมลืม
เดี๋ยววันหลัง อ่า วันหลังวันหลังลงพื้นที่ดวลไมค์กันหน่อยนะพอเดียวกันเลยเนี่ยเพลงที่ว่ามาเนี่ย ร้องได้ทั้งสามเพลง
ได้หมดสดชื่นหลายเพลง
โอเค
ร้องเพลง คนรุ่นเก่าๆไง
ได้หมดสด ได้หมดสดชื่นนี่มันของเจนนี่อะไรเนี่ยใช่ไหม ที่เขาดังๆอยู่อะที่เขาเคยมีเหตุดังๆอะ อะไรกันทั้งอำเภออะไรนั่นด้วยอ่ะโอเค
เลิกคุยทั้งอำเภอเหรอ
เออได้ไหมเออเลิกคุยทั้งอำเภอ
เหรอ อุ้ยเพลงนี้เพลงนี้เลิกคุยทั้งอำเภอใช่ไหม
อ่ะ
มันทะเลาะกันหมด ทะเลาะกันหมด
ทำไมอ่ะทำไม
อ้าวก็เลิกคุยทั้งอำเภองามหมดเลย
มีมุกมีมุก เออไม่หา
ต้องนัดคุยที่หน้าอำเภอ
เออต้องนัดที่หน้าอำเภอเห็นไหมคนเราถ้ามีมุกเนี่ยคิดในมุมอย่างที่พี่วีนาว่าเนี่ยผมก็ชวนเล่นนะ
ค่ะ
ก็จะมีความสบายใจชีวิตจะไปซีเรียสอะไรมากนะพี่วีนาเนาะไม่เกิน100 ปีก็ตายแล้วอย่าไปอยู่เกินนั้น
โอ้โหอยู่เกินไม่มีใครเลี้ยงเรานะยกนิ้วไม่ได้แล้วนะถ้าอยู่100 ปีเนี่ยรุ่นนี้ยกนิ้วไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
ติดเตียงติดเตียง
จำชื่อลูกละ เออจำชื่อลูกหลานก็ไม่ได้ด้วย
ก็ไม่ต้องลูกหลานนะคุณโด่ง
นะ
เรียกชื่อเพื่อนคนหนึ่งนะถ้าสมมติว่าอยู่กันสามสี่คนคุยกันเนี่ย
อ่า
แต่คุยคนนี้อยู่นะพอไปคุยกับคนนี้ก็เรียกชื่อคนนี้แล้ว เป็นแล้วทุกวันนี้ เป็นแล้วลืมหลงลืม เพราะว่า
เข้าใจเลย เออ
สมอง
สวิตช์สมองไม่ทันนะฮะ ก็คุยอยู่กับคุณเอไปเรียกคุณแล้วจะไปคุยกับคุณบีก็ยังเรียกคุณเออยู่
ไม่ ใช่ พอไปอยู่ก็คุยคุณบีมาคุยคุณเอก็ไปเรียกบีบางทีเรียกหมด
เออ
กว่าจะมาลงตรงนั้นเป็นอย่างนี้
สมองสวิตช์ไม่ทัน เนี่ย
สมอง
ก็เข้าใจเลยเข้าใจเลยแต่สุขภาพพี่วีนาตอนนี้ดีแล้วแข็งแรงแล้ว
แย่แล้ว
ตั้งแต่มาเป็นอสมเนี่ย
แข็งแรง อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นอสม
ในจุดที่พี่วีนาเคยบอกว่าเคยเป็นมะเร็งเนี่ยผมก็คิดว่าโอ้โหพี่วีนาก็เรียกว่า เหมือนมีชีวิตใหม่อะเอางี้กว่าได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาเอางี้ดีกว่าผมอะต้องพูดอย่างนั้นเลย
โอ้โห ได้ชีวิต ใช่แล้วเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะ
อืม
จริงๆ
ยังไงครับขยายความ
คือว่า ไม่ต้องไปสมมติเรามีชีวิตใหม่เราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากหรอกก็คืออยู่แบบสบายๆอ่ะ อยู่แบบอยู่แบบพระไงไม่มีอะไรไง
อืม อืม
อ่ะจริงๆนะที่พูดจริงๆนะแต่ถ้าเกิดเราบางครั้งอ่ะเรามีอายุแล้วอ่ะ
ครับ
เขาเรื่องที่ขนขวายเนี่ยปล่อยให้เป็นคนรุ่นหลังเขาเราก็ อยู่แบบอย่าให้เป็นภาระลูกหลาน
อืม อืม
อย่าให้เป็นภาระเขาให้เขาเป็นห่วงกังวลเราไม่ต้อง
อืม อืมอืม
เราให้เขาทำมากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเด็กที่กำลังจะเติบโตคือเราไม่ต้องให้เขาห่วงเราไง
ครับ
นี่เรื่องจริงนะ คือแบบ
อ่าก็
ต้องอยู่กับเพื่อนรุ่นนี้ต้องอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อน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 ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ตั้งกลุ่มสวขึ้นมาเนาะ แล้วก็ทำกิจกรรมไปร้องรำทำเพลงกัน
ใช่ใช่
อืม
ได้แค่ อัดแล้วก็ว่างเราอาจจะ
อืม
ที่อาจจะ มาทำน้ำพริกอะไรเงี้ยวันนี้ทำน้ำพริกนะทำเสร็จแล้วเราก็ไปร้องรำทำเพลงไปหัดเรียนหัดร้องอะไรของเราเดี๋ยวมันต้องมีงานไปออกงานอีกไง
อืม
ต้องทำให้ดี
อืม ครับ คือไม่ใช่มุ่งเน้นงานทำงานจนแบบว่าโอ้โหไม่มีเวลาพักผ่อนเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
บางคนก็เป็นแบบ โอ้ก่อนนี้ทำมาก่อนทำมาเยอะแล้วไม่มีเวลาพักจริงๆนะทำงานนี่ลำบากมาเยอะแล้วนะ
อืม
คือทำงานโรงงานนะมันลำบาก เข้ากะไม่ลดหลับอดนอนไปทำงานก็ห่วงลูกลูกจะอยู่ยังไงมันอยู่บ้านกันหรือเปล่ามันหนีไปดูรถแว้นกันไหมอะไรนี่จริง
ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
ๆโอ้ห่วงมากเลยแล้วเด็กผู้ชายนี่น่าห่วงมากนะจะบอก เพราะตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ อืม
มันคุยไปได้ยาวกันใหญ่แล้วเนี่ย
คุยเถอะฮะอยากทราบครับเพราะมันจะเป็นประโยชน์ที่เราได้คุยกันเนี่ยคนมาดูย้อนหลังก็จะได้รู้ ผมไม่อยากให้คุย
คือจริงๆรุ่นที่ตอนเลี้ยงลูกกันนะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะ
อืม
ช่วงนั้นมันจะมีหลายอย่างมันจะมีแบบว่าพวกชายรักชาย
อืม
เอาเด็กรุ่น14
อ๋อ
15ไปแล้วพอดีไปดูตอนนั้นมันมีหนังสืออาชญากรรม
ครับ
ไปเจอข่าวว่าเด็กเนี่ยมันเอาเด็กไปแล้วมันฆ่าไง
อืม
คือไปพวกร่วมเพศน่ะเอาเด็กๆไปบางทีเอาเงินมาล่อมาหลอกแล้วก็ไปฆ่าหมกใต้เตียงอะไรเนี่ย
อืม
พี่วีณาเป็นห่วงลูกมากเลยนะเพราะลูกกำลัง14
อืม
15คือเราก็ห่วงนะ
อืมอืม
ห่วงนะห่วงหลายอย่าง
ครับ
แล้วเราต้อง
อืม
งานแล้วดูแลลูกคนเดียว เราต้องปกป้องเราต้องโอ้โหทุกอย่างอะ
อืมอืม
จริงๆให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ ถามว่าเราตอนนี้พอเขามีลูกมีหลานน่ะ
ครับ อืม
เราก็จะบอกว่าสิ่งอะไร ที่เราเคยทำเคยทำดีก็ดีทำไม่ดีก็ดีอันนี้เป็นบทเรียนไปสอนลูกอีกทีนะ
อืม อืมครับ
ไปสอนลูกอีกที ว่า อย่างลูกๆเราเนี่ยเคยดื้อเคยรั้นอะไรเงี้ยนะเด็กๆรุ่นๆเนี่ย
ครับ
เราก็ไปดูวิธีการเอาตรงเนี้ยไปใช้กับสอนลูกเราอีกทีคือหมายไม่ได้สอนให้เขาดื้อนะอะไรที่เราเคยอะไรกับแม่อย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาจะรู้ไงว่าเขาควรทำยังไงกับลูกเขาเพราะว่าเราก็ต้องเลี้ยงลูกแบบนั้น
อืม ครับ
คือ มันจะรู้ไงแบบมันพูดไม่ถูกนะอันนี้มัน
เข้าใจนะก็มีบทเรียนนะเนาะมีบทเรียนผ่านมาถอดบทเรียน
ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ ใช่
อืม
บทเรียนอันเนี้ยเรามาใช้กับลูกเรา เห็นไหมอย่างว่า
อืม
ง่ายๆว่า จะตีลูกเนี้ยเราไม่ตีเราใช้คำพูดดีๆ อะไรเนี่ยเอาน้ำเย็น
ครับ
เราจะไม่ตีเขาต่อต้าน
ใช่ใช่
เด็กจะก้าวร้าว
ทันทีเลย
อย่างเงี้ย
ครับเนี่ยแหละเป็นข้อคิดที่ดีครับพี่วีณาครับที่เราจะได้เผยแพร่กระจายแนวทางตรงนี้ไปนะซึ่งบางที บางคนก็ลืมนึกคุณพ่อคุณแม่บางคนนะโมโหลูกหรือรักลูกมากอะรักมากก็ผิดหวังมากผิดหวังมากก็เลย แสดงออกมาด้วยการดุด่าว่ากล่าว
พี่วีณา เคยไปถือศีลนะไปถือศีลที่วัดเนี่ยไป9
ครับ
วัน
อืมช่วยได้ใช่ไหมฮะ
แล้วทีนี้ เดี๋ยวก่อนนะไปถือศีลเนี่ยไปนอนที่วัด9 วันไปปฏิบัติธรรม
อืม
ลูกก็ กำลังรุ่นๆนะรุ่นๆไอ้นี่ก็ 4-5 ขวบนั่นก็11 12อะไรประมาณเนี้ยลืมแล้วประมาณนั้น
อืมอืม ครับครับ
เดี๋ยวมีปู่มีย่าอยู่
อืมอืม
ไม่รู้ว่าลูกหนีไปดูรถแว้นน่ะที่วัดไตอ่ะ
โอ้โห
อันนี้ไม่รู้เลยนะไปดูรถแข่งอันนี้ไม่รู้เลยไปถือศีล
อ่า
บัติธรรม
อืม
เพื่อนเขาก็บอกว่า
อืม
ลูกเขาก็ไปเขาบอกว่าเห็นเราเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม
อืม
อันนี้นี่เขาไม่รู้ว่าเราไม่ได้ปล่อยลูกแต่เขานึกว่าเราอ่ะปล่อยให้ลูกอ่ะไปดูพี่วีณาปล่อยให้ลูกไปดูรถได้เขาก็เลยปล่อยลูกไปมั่ง แล้วมีเขาบอกว่าเฮ้ยดีนะไอ้หมูลูกมันไปเนี่ย
อืม
แล้วหมูปล่อยให้ลูกไป เราก็เลยรู้ ชาวบ้านเนี่ยบางทีเขาเห็นไงว่าลูกเราทำอะไรแต่เราเป็นแม่เราไม่เห็น
อืม
พอรู้ปั๊บพี่วีณาไม่ไปถือศีลอีกเลย
อืม
ไม่ไปเลย กลับมาดูลูกกลางคืนต้องอยู่กับลูก
อืม
คือเราก็คิดว่าลูกบางทีอ่ะเขาอ่ะเป็นเด็กเด็กดีเด็กกำลังแบบ
อืม
แบบอยากรู้อยากเห็นก็ไปตามกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราเลยก็ต้องอยู่พอไม่ถ้าเราไม่ได้แหละ
อืมต้องใช้เวลากับลูกอืมไอเราเนี่ยอยากจะไปถือศีลเพื่อจะได้คิดว่าจิตใจสงบจะได้เกิดผลบุญแต่ปรากฏว่า
เราไม่ อ่า
ลูกเราต้องการ เราดูแลอยู่เป็นเพื่อน
ใช่ใช่ไม่ได้เลยอ่ะพูดถึงอ่ะ
อืมอืม
เราต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ไงเนี่ยโอ้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
เยอะเยอะมีเรื่อง
เยอะ
เยอะพูดถึงนะ
เยอะ
เยอะเยอะ
อืม นี่นะครับเราก็
ไอ้
ครับผม
พอ
ตอนรุ่น
พอเขาโตหน่อยเราก็ จูงนู่นนะ ไอ้นักเรียนตีกันตำรวจจับไปขึ้นไปโรงพักปากน้ำไม่เคยไปหรอกพอขึ้นไปเห็นลูกกรงใจหายแวบเลย
อืม อืม อืม
แบบโอ้โหอะไรเงี้ยคือที่เขาบอกว่าอะไรพระท่านเทศไง
อืมอืม
ก็จูงไม่เข้านู่นเข้าเนี่ย แต่เขาไม่ได้อยู่ในคุกหรอกเด็กๆเขาก็จับไปกักตัวอะไรเงี้ยแต่เขา
เออเออเออ
อะไรเงี้ย
อืมเราเห็นเราก็
ก็คือ
ตกใจว่าลูกจะถูกเข้าคุกอยู่ในกรงขังอะไรเงี้ยนะ เพราะคือลูกพาความทุกข์พาพ่อแม่เนี่ยเข้าไปในสิ่งที่มันเป็นความทุกข์เดือดร้อนใจ
แต่ที เออมันก็หลายๆอย่างนะพูดถึงนะผ่านมามันก็ผ่านมาได้นะพูดถึงว่าเออ
อืม ครับ อืม
นั่นแหละ ในประสบการณ์
กว่าเขาจะรู้เดียงสากว่าเขาจะรู้เดียงสานะพี่วีนานะ ไอ้คำว่ารู้
โอ้เราเหนื่อยอะ
เหนื่อยเหนื่อยนี่นะวันนั้นก็คุยกันเพื่อบอกไปยังวัยรุ่นทั้งหลายเนาะ นะถ้าท่านอยากมี ความ บุญอันนี้ส่งผลบุญนะท่านแค่ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนใจเนี่ยแค่นั้นก็เป็นมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่มากๆแล้ว นะครับ แต่กว่าจะผ่านช่วงวัยรุ่นนะพี่วีนาเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการทำงานด้วยใช่ไหมครับ
โอ้
คือความสงบสุขในครอบครัวเนี่ยลูกเต้าอะไรต่างๆเหล่านี้ส่งผลเยอะใช่ไหมฮะที่จะทำให้คนมีความสุข
ใช่ มีผลเราบางทีทำงานก็เหนื่อยงานนะ ดูลูกเหนื่อยงานอะไรเงี้ยมันก็
อืม
มีลางานมั่งหยุดงานมีผลกระทบ
อืม
เนี่ยขาดรายได้
ครับ เราต้องมาดูแลลูกนี่แหละ ทำนู่นทำนี่นะลูก
บางที วันนี้ต้องลางานมั่งอะไรเงี้ยมันเจอหลายอย่างงานก็ทำงานมั่งหยุดมั่งอะไรมั่งก็ มีผลกระทบนะพ่อแม่เนี่ยก็
อืม
อาจจะทุกข์ใจ แต่มันก็ผ่านมานะพูดถึงนะ
อืม
ก็มีมั่งอะวัยรุ่นน่ะ
ครับผม
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะ เราเคยเป็นวัยรุ่นกันมาก็ทราบดีอะเนาะคึกคะนอง
ธรรมชาติ
นะฮะ
ไม่กลัวไม่กลัว
เอาละครับ แต่ไม่กลัวใคร
ไม่คิดอะไรไม่กลัวหรอกมันใจกล้าไงไม่คิดไง
อืม
เออแต่อาจจะเหมือนแต่ก่อนเราข้ามถนนเนี่ยเราวิ่งปรูดเดี๋ยวนี้ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
อายุมากขึ้นก็ยิ่งกลัวอืมอืม
จริงอ่ะ ใช่แต่ก่อนรุ่นไปปุ๊บคือเดี๋ยวนี้ดูแล้วดูอีกคือความกลัวอายุมากมันก็มีความกลัวแต่วัยรุ่นน่ะไม่กลัวหรอกมันทำได้หมดอ่ะ
ใช่ ถูก
เด็กๆอ่ะ
ถูกถูกใช่เห็นด้วยฮะพี่วีนาเดี๋ยวนี้กลัวไปหมดเลยอะกังวลนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้
ใช่ไหม
ยิ่งอายุมากอะเนาะพี่วีนาเนาะ อืมอ้าวต่อสู้กันต่อไปในยุคโควิดของเรานะครับทำงานกันต่อไป นะแล้ว ปรัชญาชีวิตทิ้งท้ายที่พี่วีนาครับจะฝากไว้ให้กับลูกหลานหรือเพื่อนๆ ที่เป็น
โอ้มีปรัชญาเหรอเนี่ย
เกษตรกรหรือว่าเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนมีหลักปรัชญาชีวิตอะไรครับมีไหมมีคำคำหนึ่งประโยคประโยคหนึ่ง ลอง นึกขึ้นมาสิ
ไปบอกล่วงหน้า คิดไม่ออกเนี่ยปรัชญาเนี่ย
ยังไม่เคยมีคนถามใช่ไหม
หืม
ยังไม่เคยมีคนถามใช่ไหมอย่างผมนี่สมมติ
ไม่เคยมี
สมัยก่อนผมก็จะคิดว่าพยายามความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น
ไม่เคย
ผมเชื่อมั่นตรงนั้น
อ๋อ
ผมอยากได้อะไรผมก็จะต้องพยายามไปถึงจุดนั้นให้ได้ เท่าที่พละกำลังความสามารถความรู้จะมี เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้ตัวเองแบบ เรียนนู่นเรียนนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ของพี่วีนานี่มีอะไรไหมครับที่อยากจะฝากปรัชญา เอาไว้ เผื่อว่าใครจะได้ คิดตามแล้วมันผ่านพ้นการใช้ชีวิตของพี่วีนามาแล้วแล้วมันประสบความสำเร็จด้วย คือหมายถึงทำให้พี่วีนา ยืนมาเป็นวีนาขาวสะอาดได้ถึงทุกวันนี้
โอ้โหอะไรละปรัชญาแหมมันพูดยากนะปรัชญาเราไม่ใช่นักปรัชญาเนี่ยคุณโด่งถามยากจังเลย
เอาคำคมสุภาษิตที่ชอบก็ได้ไม่เรียกว่าปรัชญา เรียกว่าสิ่งที่ฟังมาแล้วรู้สึกชอบจังเลยนะ คำกล่าวคำนี้ รู้สึกมันประทับใจมาก แล้วเป็นประโยชน์ เปลี่ยนแปลงชีวิตเราที่ผ่านมาทั้งชีวิตเลยเนื่องจากคำกล่าวคำนี้ ซึ่งมีนะจริงในชีวิตจริงเนี่ยมีจริงๆนะพี่วีนาบางคนเนี่ย แค่ไปฟังใครก็ไม่รู้ ฟังแล้วก็พอดีคนนั้นเนี่ยเขาพูดอะไรมาแบบโดนใจแล้วแบบปรากฏว่าสิ่งนั้นก็กลายเป็นเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเลยมันก็มีนะพี่วีนาเนาะ พี่วีนาเคยมีไหมล่ะไปฟังใครแล้วชอบแล้วรู้สึกว่า สิ่งนี้ที่เขาคิดมาเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แหมมันฟังก็จำไม่ได้
ไม่ได้
คือเรานะมี คือเราอะ เรามีเมตตากับใครเราก็จะได้ความ เราไงเรา แหมพูดยากนะไม่รู้มันก็จำไม่ได้
เรื่องของความเมตตานะ
เออเรามี การเราจะทำอะไรเราก็ต้องมีเมตตา
อืม
เมตตาน่าก็จะกลับมาหาเรา
อืม
ทำให้เรามีความสุข
นี่แหละนี่แหละ
ทำอะไรต้องทำด้วยแบบ ความจริง เราต้องจริงใจต่อกัน
จริงใจ โอ้โห
อันนี้ชอบความจริงใจนะ ความคือ
ดีครับ
ไม่ว่าเพื่อนหรืออะไรเราต้องมีความจริงใจ เนี่ย มันก็ไม่เชิงปรัชญาเราแต่เป็นความรู้สึก
แต่มันก็โอ
ทำอะไรเราก็ จะทำอะไรเราก็คือ เราต้องมีความรักต่อสิ่งนั้นน่ะมันทำแล้วจะมีความสุข
นี่นะครับ นับเป็นปรัชญาครับโทษทีผมใช้คำไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นี่แหละฮะมีความเมตตา ทำเขาด้วยความจริงใจปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจแล้วเราจะได้สิ่งที่ดีกลับมา จะพูดอย่างนั้นก็ว่าได้เนาะ นี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับ ผู้ชมทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะทำงานทำการที่เราทำอยู่นี้ในสมุทรปราการโมเดลนี้ก็เหมือนกันถ้าทำด้วยความตั้งใจจริงจริงใจ นะฮะ และโดยเฉพาะมีความเมตตาให้กับผู้อื่น
ซื่อสัตย์ต่อ
เนาะ แล้วชีวิตของพี่วีนาก็ ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาได้ด้วย 2-3 ประการที่พี่วีนาว่ามาด้วยใช่ไหมครับ ด้วยความเมตตาที่มีให้ต่อผู้อื่นจริงใจที่ให้ต่อผู้อื่น
เราต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์ต่อกัน
ซื่อสัตย์ต่อกันเนาะ อย่ามาหลอกลวงกัน อย่ามาโกหกกัน
อย่ามาหลอกใช้จะมา
ใช่ไหมใช่ไหม
อย่ามี กันอย่ามีเล่ห์เหลี่ยม
อย่ามีเล่ห์เหลี่ยม
อย่ามีเล่ห์เหลี่ยม ประมาณนี้พวกนี้เป็นคนที่ชอบความจริงใจอ่ะพูดแค่นั้นน่ะ
จริงใจให้กับผู้อื่น และผู้อื่นจะจริงใจต่อเราถ้าเราให้ความจริงใจเขา วันนี้ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ย้อนกลับมาดูนะครับ ผมพยายามที่จะตะลอมถามพี่วีณาก็รู้ว่าพี่วีณามีประสบการณ์อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ได้สิ่งที่เป็น keyword คำสำคัญเด็ดๆออกมานะครับจริงใจเมตตา นะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยดีนะครับเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีขึ้นมาวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับพี่วีณาขาวสะอาดนะครับที่มาพูดคุยกันให้สละเวลามาจนถึงวันนี้เรามีโอกาสคงได้เจอตัวจริงกันในพื้นที่บ้างนะพี่วีณานะเราก็จะไปทานน้ำพริกไข่เค็มด้วยพี่วีณานะครับแล้วจะมีโอกาสก็จะไปดูพี่วีณารำด้วยนะฮะแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่วีณาครับสวัสดีนะครับแล้วเจอกันนะครับพี่วีณาครับไปแล้วนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ
One, two, three, four.
พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้